สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Dot ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปความรักของคนเกิดวันจันทร์ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ ซึ่งก็จะเป็นคำทำนายความรักความสัมพันธ์แบบภาพรวม หรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กันแล้ว จากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของคนโสดสนิท และก็คนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วตามลำดับนะ โอเค ตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ครบแล้วนะครับ เรามาเริ่มดูกันเลยนะ หน้าไพ่คนวันจันทร์ในเดือนนี้ ไพ่ก็บอกว่าคุณจะมีการเดินหน้า ไปทำในสิ่งที่เป็นความมุ่งหมายบางอย่าง โดยเป็นสิ่งที่คุณคิดวางแผนเอาไว้มานานแล้วนะครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นสิ่งที่เป็นความลับ ไม่เปิดเผยให้คนอื่นได้รับรู้สักเท่าไหร่อ่ะ โดยที่คู่ของคุณเนี่ยเขาก็ยังมีความมั่นคงในจุดยืนของตัวเอง และก็ให้ความสำคัญกับครอบครัวอยู่นะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะไปมุ่งเน้นให้ความสำคัญกับเป้าหมายความมุ่งหวังบางอย่างของตัวเขาเองมากเกินไปเหมือนกันนะ ซึ่งก็อาจจะทำให้คุณมีความระแวงสงสัยเขาขึ้นมาได้เหมือนกันนะเนี่ย แล้วบางทีสิ่งที่คุณวันจันทร์กำลังทำอยู่นั้น อาจจะเป็นการมาสืบหาดูว่าคู่ของคุณน่ะเขากำลังทำอะไรอยู่ก็ได้นะครับ แต่จากหน้าไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณคิดอยู่เนี่ยมันอาจจะเป็นการคิดมากไปเองก็ได้นะ เพราะว่าตัวเขาเองก็ยังมีความรักที่ดีกับคุณอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าหากว่าพื้นฐานความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยมันไม่ดีกันจริงๆแล้วก็นะไพ่ตรงนี้ก็มีคำเตือนอยู่เหมือนกันนะว่าพวกคุณคนใดคนหนึ่งเนี่ยอาจจะไปพบเจอคนที่น่าสนใจเข้ามาเป็นมือที่สามมาเป็นตัวเลือกทางเลือกใหม่ๆอยู่ก็ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวแบบไหนก็ตามนะ ปัญหาความอึมครึมเหล่านี้มันก็จะยังดำเนินต่อไป โดยจะมีการเฝ้ามองดูสถานการณ์ด้วยความอดทน ในขณะที่อีกคนหนึ่งเนี่ยก็จะใช้ชีวิตแบบส่วนตัว ไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องราวต่างๆกันอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มารอคอยจังหวะเวลาที่ความจริงจะปรากฏนะ เพื่อที่จะได้รู้คำตอบที่ระแวงสงสัยกันได้สักทีนึงอะ หรือถ้าจะมองในแง่ร้ายๆที่ว่ามีการไปพบคนใหม่ๆที่เป็นเป้าหมายใหม่ในชีวิตกันขึ้นมาแล้วก็ มันก็เป็นช่วงของการรอจังหวะที่จะได้ปลดปล่อยตัวเองออกจากความสัมพันธ์เก่าๆไปสู่ความรักครั้งใหม่ก็ได้เช่นกันนะครับ อืมนี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนรักของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ จากหน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ยดูแล้วเขาก็มีความยึดมั่นในความถูกต้อง และก็ต้องการรักษาความรักที่ดีระหว่างกันเอาไว้อยู่นะครับ แม้จะมีมือที่สามหรือจะมีใครเข้ามาในชีวิตของเขาอยู่บ้างเนี่ย แต่เขาก็สามารถตัดปัญหาเหล่านั้นทิ้งไปได้นะ เพราะอย่างที่บอกอ่ะเขาก็ไม่อยากทำสิ่งที่มันผิดเสียหาย แล้วก็ยึดมั่นในความถูกต้องพอสมควรเลยอ่ะ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ย การที่เขาต้องมาทำอะไรกับตัวเองอยู่คนเดียวแบบนี้เนี่ย อาจจะเป็นเงื่อนไขข้อบังคับบางอย่าง ที่เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงจากมันไปก็ได้นะ ก็เลยมีความเศร้าเสียใจกังวลอยู่บ้างเหมือนกันนะอืมทีนี้มาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ไว้ยังไงบ้าง อืมจากหน้าไพ่ใบนี้สิ่งแรกที่อยากจะบอกคุณก็คือเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้ามันจะเกิดมาก็คงต้องเกิดขึ้นนะครับแต่สิ่งที่คุณพอจะทำได้อะก็คือการคิดหวังในสิ่งที่ดีแล้วก็ทำแสดงออกจากสิ่งที่ดีออกไปนะครับมันจะได้เป็นตัวชี้นำดึงสิ่งดีๆแล้วก็สิ่งที่คุณต้องการเนี่ยมาสู่เรื่องราวความรักของคุณได้นะอืมทีนี้มาดูสถานการณ์ให้กับคนโสดสนิทกันบ้างครับ หน้าไพ่คนโสดสนิทเนี่ยดูแล้วมันก็มีเรื่องราวความรักหรือว่ามีคนที่น่าสนใจเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะครับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นที่ตัวคุณเองหรือไม่ก็เขาคนนั้นก็ได้นะที่วางตัวจริงจังในเรื่องความเหมาะสมมากเกินไปอ่ะแล้วก็คิดกลัวนู่นกลัวนี่ไม่อยากให้เรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นเนี่ยมาทำลายหน้าที่การงานหรือว่าความเป็นอยู่ของตัวเองนะครับเนี่ยการยึดมั่นในกฎระเบียบแล้วก็ดูค่อนข้างจะหัวโบราณไปสักหน่อยนึงอ่ะมันก็จะเป็นอุปสรรคนะที่จะไม่ค่อยเปิดเผยความในใจความรู้สึกกันง่ายๆสักเท่าไหร่อ่ะแล้วก็ทำให้ความรักที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นไปได้ค่อนข้างยากพอสมควรเลยนะ อืมทีนี้มาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณคนนี้เขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะครับ จากหน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ยตัวเขาก็มีความรู้สึกที่ดีกับคุณอยู่นะไม่ได้มีความรังเกียจอะไรกันเลยอะแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขบางอย่างที่ทำให้เขาไม่สามารถเดินหน้าทำอะไรได้มากกว่านี้นะครับแม้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเคยมีการพูดคุยติดต่อมีการสานสัมพันธ์ที่ดีกันมาบ้างแล้วอะแต่แล้วมันก็จะมีการหยุดพักจากเงื่อนไขปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วก็มาหยุดนิ่งรอดูท่าทีกันไปก่อนนะครับอืมทีนี้มาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ไว้ยังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการบอกว่าให้คุณอ่ะควรจะยึดมั่นในความเป็นตัวเองแล้วก็วางตัวให้มันดูปกติเอาไว้ก่อนดีกว่านะครับแม้คุณจะรู้สึกไม่ดีแล้วก็มีปัญหาขัดใจเกิดขึ้นมาบ้างอ่ะแต่ถ้าหากว่าคุณแสดงออกทำสิ่งที่ไม่ดีใส่เขาออกไปเนี่ยมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์แล้วก็วิถีชีวิตความเป็นอยู่ระหว่างพวกคุณเนี่ยมันต้องเสียหายมีปัญหากันนะครับแล้วที่สำคัญถ้าหากว่าคุณยังรักเขาอยู่เนี่ยคุณก็ต้องเข้าใจในขอบเขตหรือว่าข้อจำกัดบางอย่างที่ว่าไว้นะแล้วก็อดทนรอเวลาเมื่อเขามีความพร้อมจริงๆอ่ะแล้วตอนนั้นความรักมันก็น่าจะมีการเคลื่อนไหวเดินหน้าไปได้อีกครั้งหนึ่งนะ อืมทีนี้มาดูเรื่องราวให้กับคนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วบ้างนะครับ หน้าไพ่คนวันจันทร์ที่มีคนรักคู่ครองแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างออกมาดีเลยนะเพราะคุณก็มีความรักใคร่หลงใหลที่ดีต่อกันมีการพูดคุยติดต่อแล้วก็เดินหน้าสานสัมพันธ์กันได้เป็นอย่างดีอ่ะแถมอาจจะมีการจูงมือพากันไปท่องเที่ยวไปหาความสุขในชีวิตคู่กันได้เป็นอย่างดีอยู่นะครับแต่ก็มีบ้างนะที่อาจจะต้องมีการเดินทางแยกห่างออกจากกันไปบ้างอ่ะแต่ความรักความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันมันก็ไม่หายไปนะครับแม้จะอยู่คนเดียวคุณก็ยังมีความสุขแล้วก็ยังมีความหวังที่ดีในความรักที่มีต่อกันได้นะอืมทีนี้มาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนรักคู่ครองของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ อืมจากหน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ย ดูแล้วมันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าหากว่าจริงๆแล้วชีวิตรักของคุณยังดีอยู่เนี่ยก็ขอให้ปล่อยผ่านหน้าไพ่ตรงนี้ไปเลยนะ แต่จากหน้าไพ่มันก็มีสัญญาณบางอย่างว่าเขาอ่ะจะไปพบเจอความรักใหม่ๆเข้ามาเป็นมือที่สามเข้ามาในตอนนี้นะครับ เนี่ยมันก็มี Lovers กับสามถ้วยนะนอกจากเรื่องความรักความสุขแล้วเนี่ยมันก็มีประเด็นของมือที่สามด้วยไงแต่ยังดีตรงที่ว่าเขาเองก็ยังไม่เดินหน้ากระโจนไปสู่ความรักตรงนั้นอย่างเต็มที่นะครับแต่ยังมีความยับยั้งชั่งใจแล้วก็รู้สึกคิดมากกังวลกับเรื่องราวความรักที่เข้ามาตอนนี้มากพอสมควรเลยอ่ะทีนี้มาดู Oracle กันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ไว้ยังไงบ้าง จากหน้าไพ่นี้ก็เป็นไปได้นะครับว่าคุณคนใดคนหนึ่งอ่ะจะมีเรื่องราวความรักใหม่ๆเข้ามาเป็นมือที่สามเข้ามาในตอนนี้ได้นะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ก็ขอให้คุณควบคุมอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็คอยดูท่าทีกันไปก่อนนะถ้าหากว่ามันยังไม่ใช่สิ่งที่ผิดเสียหายร้ายแรงแล้วเห็นกับตาจริงๆอ่ะคุณก็ควรจะปล่อยวางนิ่งๆไปก่อนดีกว่าหรืออีกแง่หนึ่งนะบางคู่อ่ะอาจจะมีการตั้งท้องตั้งครรภ์ในช่วงนี้กันก็ได้นะครับโอเคก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีทางด้านความรักของคุณเกิดวันจันทร์นะพบเจอสิ่งดีๆในความรักอย่างที่คุณต้องการหาทางออกจากปัญหาต่างๆที่ลงตัวได้แล้วก็มีความสุขกับคนรักของคุณตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ